ใครอยากลด น้ำหนักนะคะ เชิญทางนี้นะคะ มากเลยเป็นสมุนไพรอบแห้งทั้งหมด แปด ชนิดนะคะ จะประกอบไปด้วยปอกะบิด ช่วยในเรื่องของเหน็บชาปวดข้อปวดเข่านะคะหญ้าหวานลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ควบคุมน้ำตาล พุทราดำบำรุงเลือดนะคะ ลดคอเลสเตอรอล ดอกคำฝอยช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ป้องกันไขมันอุดตันได้ กระเจี๊ยบนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจนะคะ ป้องกันตับถูกทำลาย มะขามเขกนะคะ แก้ท้องผูก ขับลมในลำไส้นะคะ แก้เรื่องของริดสีดวงได้ด้วยค่ะ พุทราแดง แก้นอนไม่หลับนะคะ ช่วยในเรื่องของไมเกรนนะคะ บำรุงสายตาและผิวพรรณให้เราดีขึ้นนะคะ ส่วนของพริกไทยดำนะคะ ช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดนะคะ ช่วยในการระบบเผาผลาญนะคะ ซึ่งหม้อนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถลดได้ประมาณ สองถึงสาม กิโล คุ้มมากเลยค่ะ ทานได้ประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ สองถึงสาม สัปดาห์ประมาณนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิดว่าสั่งสี่ห่อขึ้นไปนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ส่งฟรีนะคะ